สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุภสุขอน,นะพี่น้องอินเดียตนรับเข้าสูงสองของบาซุเนาะพี่น้องและะ้วก็มื้อนี้เฮาสิพากันไปเกี่ยวล่ำเขาอไอ้ดอนเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าใกล้สิฮอดสงการานต์เด้อพี่น้องเองเอเขาไอดอนเห็นกระซุกหลายเนาะเป็นการยังบ่ทันได้เกี่ยวหลายนี่น้องก็ไปว่ฮะห,หลักฐานไปเออนี่เกย์ับมา พี่น้องมือนี้หันบาสุกส่วนบอบบี้ไปน้ำน้องพี่น้องน้องบอบี้กับชุไปซอยน้ำกันไปดีเด้อพี่น้องเตรียมเกี่ยวเตรียมเอี้ยสไปอยกันนาค่าเรีนข่าวว่าน้องเกยกับชุไปน้ำบ่โอ้โหพอชุไปลินน้ำพอชิไปเกี่ยวเขาสรอยที่ชุไปลินเนาะเดี๋ยวไปบนคนงานกันเนาะพี่น้องเนาะไปกุกันาคาเนน้อยน้ำจักเด้อกับชุไปคือกัน น้อยๆับเปืือกนอกก็ลังขีมอจาไใส่ข่ามขวามันเลยพี่น้องเออตละสามใจ้ยนจยนเยนๆวานี่ละสยันเียังกปวนนี้่เไปเกเมือกั้ไปสบายดีาน้องเก๋เมื่อนี้จะไปเกีวสวซอยสิไปดินนาะ เออแต่ยังไม่ขี้เขาฝอยวะอ๋อสอมันสอนถ่ายฝอยซะตอนนี้เฮาก็มาห่อหน้าไอดอนนะเนาะพี่น้องไปได้ยุ่บรถคอยอี่พี่น้องเลยค่ะ ไป <laughs> đuôi yêu คึย này พาอพากันมาหอดทียงหน้าไอดอนนั่นน้อพี่น้องทีมงานลงนะลยประสบมากแต่เอาขี้ดินออกจากขิงรถนะ้ำมันเขาขิงรถเขาไอดอนมันซสสาบะรังจักต่อจัดต่อวะ t ไ ấ แน่ลงอยู่ฮะ มาแล้ว่าพวกไออนนะแล้วว่ามือน,นี่ก <c oughs> องเขาไอดอน,อนขิงยีซอหำขิงเอา้าเหตุไดเหตุไดเอาเหตุไดเห็นกเกางเหตุไดเหตุจังไห,ไห,จจไหน บางปืนเนี่ยก็เฮ็ดจะได้ัดนี้เอาคือบ่สบายดีถาดะบอกเออยังให้บอกเด้อเื่อหน้าเด้อเห็นกล่องอันสบายดีป่าลูกเอือเอาสิย่างไปใสะ่อะเขินเอาบ่ไปห,หาข้าวโฮมเด้อมันแดดดูไอ้ดอนครับไันนี้พาทีมงานมาบุกอไอ้ดอนเนาะ บางคนก้า,ามหาหน้องตีน้องอาเนาะน้องตีเพิ่นไข่เด้อพี่น้องน้องอาก็บข้าบ่งพระเถาเนาะงกระเถาเพิ่นไข่คือกันพี่น้องก็ได้มาบ่าได้ในอีกอย่างเก่าน้องตีก็ยังม่ทันเดียวเนะาะปลาทิชช่ททเดี่ยวมือเดียวอยู่คนร้ายปลาเนี่ยจักอีกสองหน่วย คนอีก song, 4 6 8คนมันบ่ต้องต้องมาทําเวลา bảo นะดูแหมส่วน bảo ไอ้ con ขาวเพิ่นเป็นขาวหน้าหวานนะพี่น้องกลางามอยู่ได้นะลมไล่เสร็จจัดอดน้ำไปในกลนหม้เอ่บอ่ ไอกอนมาได้มามวะไอกอนโอ๋อหาเพิมงานมาเลยเพือนนะพี่น้องสกิดดีเพื่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ดอนพันตัดกับพ an, oh, oh. ันตัดสองคนเอาแต่จังหน่อยว่าสุกสิมา่กี่เอาซอยกันนะพี่น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันจังหน่อยนะไอ้ดอน จักตัดตื่นตื่นตื่นทั้งเล่าเป็นอ่าพอพอค่อยบ่ค่อยได้จ้างรถอันนะน้องพี่น้องรถเกี่ยวนะรถเกีก่ยวเฝ้านะแต่เป็นแถวเป็นแถวตัดเงี้ยตัดดีขีดแารมาดเด็กพี่น้องมึงทุกคนมันมีแต่เปื่องนั่ยนะ ย้ายอปแล้วตัดตรงนั้นด้วยหมัดหนักไปก็เทวาที่น่อไม้ไดตัดไปเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวนื่นจะไปหาสื่อค้องเตรียมเสียดอนได้พาไปนี่ได้มาคือีกเขาสวยละก่อนสวยใช่ไหมสุกไหวอ่ะสวยจะได้แปดหกนะ ไอ้กลนปะได้มาบ่นนี้วัชนมาบ่นนี้เป็นวัชนมาโอ้เป็ปั้นเข่าอ่านวัจจักนี่บ่ไอ้กนอ่ามาบันดนมาเอ๋กัส่วนกับวัตอบแซดจะได้ปะเดมามันกันไปพี่น้องบาสุกไปหาเกี่ยวใส่กันกันเนาะ พี่น้องเลยยืนกิ้นกระดาไปสี่หานาทีเลยนะยัดงี้ยัดให้เนาะพี่น้องไลยให้เติร์ดได้ผมนานได้แล้วพี่ไม่แสดจังสิบเกี่ยวไม่บอกอกันแล้วบวันปีใหม่เพราะว่ามีฮากับวันที่วันที่เจ็ดนาะพี่น้อง ขี่มาที่สปลายมาเจ้าเกี่ยวแล้วท่านอยู่เปลนรสอกันก่อนคนหนักเบื่อคนหนักบอลเต้นนี่สิเต้นเกี่ยมเต้นขีมนข่ม,มา ตอนนี้พวกขาก้าวกาแฟกันเกีียวมาจนสุดนะเดี๋ยวน้องพี่น้องให้ตอนนี้เป็นให้ใหญ่ร้ายพวกของกวางมาจะได้ดูแม่บ้ามันว่าตองเกอฮ่าสากเกีียวไว้เด้อหัวปุบปับปุบปับปุบปับ โอ้มาแน่นหนอยต่างหมู่ต่างกองยังอยู่เฟืองให้อยู่พี่เนาะมัวสุดหน่าแต่มอย,ยังอยู่คูดูด้านตี้มอนี่ฝ่ามันสุดเกี่ยวมืันนี้พอดีแปดคนเนาะพี่น้องมาสุกมาหาคนแล้วก็อ่าเวีอนไอดอนสามคนเนาะเกี่ยวแล้วก็ตัดอีกสองคนไอดอนกับมูเพีน่นเนาะมาแถว ตัดใส่กันแรกนี่ซ้ำสิมัดพี่หน่อยยังโดดในหัวมึงเป็นหมุนอะไรอเป็นหมุนอะไรยังในหัวมึงฮะ เห็นบ่เตียกบ่กูอีกบ่หั่นสูงกว่ากูอีกอ่าเฮานี่เข้าสู่มักกี้หูดบ่เกิดมาอี <ihaz violin beeping warfare> <coughs> Nghĩ đây này theo này, vương tí con kia bên kia độ Đừng con khó vào bên tìm nhưng mà nên hùa nên hả à, những sợ gần như lắm thì nó vấn đề. Hãy bóp kính chịu thong mong mông mời. Quái bóp kính rồi. Tại mong kính chịu thương mông người. Quái bóp kính chịu thương mọi người. Quái bóp kính chịu thương mọi người. Quái bóp เกี a, no. mm ่ยวต่อเนาะพ่อเป็พี่น้องเลยเอาคอเนื้หยาดไปเกี่ยวเข่ากันเด้อพี่น้องมาแต่ดองแต่ว่าเกี่ยวเสีร็จแล้วพี่น้องยังน้อยหนึ่งยังปุบหนึ่ง เยอ้นเต้ปล่อยน,นตะเฮงนี่ตะยืนแบบเรเถื่อแล้แ,แนวกินหน้าปดอด <c oughs> โอ้แบบต่นมีบอกพี่บีอเนาะน,ะนบบ่าบแถล่อยากัดแต่แ่วเดียวอ่ไมแหล่เลยเดีวไปยักเหมือนี่ค่ะ ฮะตัดกระเปพนิศี่อะงอ้าวจะไปเกี่ยวสะแต่ว่าจะสมัดได้ด้วยมัดกว่าได้ออีเรื่องนึงโอ้โหตัดกงามอยู่เาไปจากตัดนะเกี่ยวเกี่ยวระหว่างเกี่ยวกับตัดเกี่ยวมันสะมัดง่ายกว่านะไปหนอกเห็นปะควงอะไรเนาะเมื่อเด้อ เป็นข่าวใต้เป็นสีเพื่องน้ำพี่น้องก็มันจะมันนั่นก็มัดบางอยางแลแต่ว่ามันจะมัดลายชากว่าเออ้องเกน้องเกสไอแถวนี่มากยิ่ง่ะแบบนีมากกว่าน้องเกสอ้าอ้าอ้านาแตกเด้อไอว่าแถวตีตน มาสู่วาีสัตวมาแถวหัวมุดขนาดหมังไปก็มาจะรอบวสูวาอยดึกพี่น้องดึกเจ็ดแปดคนให้เดียวเอามันให้ไงเขามันนาแต่มันก็ะันให้ไ เอาสุกเกี่ยวนี่ฮะก็มาถ่ายคลิปวันหนึ่งนะเดี๋ยไปผลข่าวเสื้อว่าที่ยางเพชรมากินข่าวอยู่นี่เก็ดย่างกินในตอนเพ็นี่หนบงูเขียวหนับงูเขียวอ่าที่โตจะเสร็จมาไอเกย์ตั้งสิ่ะตั้งห่ังะ ไือคาตังกล่องมาไม่ก็บบราเอามาพี่น้องลบเขาโทรศัพท์กับบัตรน้งองออเอออออบัตรนี่อ้อาไปเทอมาหนิส่งรอลงวันไปเทอมากนอ้าวพี่น้องเลยเอาขอตัวไปเกี่ยวเขาวกันนด้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย